หลายคนนะคะหลังออกกำลังกายเนี่ยจะมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อใช่ไหมคะหรือว่านั่งทำงานนานๆเนี่ยก็ทำให้เราปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ได้นะวันนี้นะคะมิงอยากจะมารีวิวตัวช่วยของมิงค่ะซึ่งมิงใช้เองนะใช้มาสักระยะแล้วค่ะแล้วก็ดีนะมิงเลยอยากมารีวิวให้ดูกันค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นปืนไฟฟ้าค่ะที่ออกแบบมาพิเศษนะคะสำหรับให้เรานวดตัวซึ่งไม่ได้นวดแค่คอบ่าไหล่เท่านั้นนะคะจุดอื่นๆที่เราปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยเขาก็สามารถนวดได้และรุ่นนี้นะคะความพิเศษของเขาก็คือสามารถใช้นวดหลังได้ด้วยตัวเองนะคะโดยไม่ต้องให้ใครมานวดให้เราด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันในคลิปนะคะว่าถ้าเกิดเราซื้อมา1กล่องเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวมิงต้องบอกก่อนนะคะคือว่ามิงไม่ได้แกะกล่องมานะเพราะว่ามิงใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่มิงเก็บกล่องเขาเอาไว้นะใน1กล่องที่เราได้มานะคะนี่ค่ะก็จะเป็นปืนนวดแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีหัวนะคะสำหรับให้เราเอามานวดนะคะเฉพาะจุดนะคะทั้งหมด4หัวค่ะและเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้ซึ่งอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะคะเอาไว้ต่อค่ะเพื่อให้เรานะคะสามารถนวดหลังของเรานะคะได้ด้วยตัวเองค่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันในแต่ละหัวนะคะว่าเขาให้หัวอะไรมาบ้างหัวแรกนะคะจะเป็นหัวกลมแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบนวดอเนกประสงค์นะคะสามารถใช้ได้ทุกจุดในร่างกายนะไม่ว่าจะเป็นคอบ่าไหล่นะคะกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานะคะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะตัวต่อมานะคะจะเป็นหัวนวดแบบแป้นแบนแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยจะมีความเบานะคะสามารถนวดเบาๆนะคะกล้ามเนื้อนะคะไม่ว่าจะบริเวณแขนข้อบ่าไหล่นะคะหรือว่าบริเวณขานะคะอันนี้ได้หมดเลยนะอีกชิ้นนะคะจะเป็นหัวนวดแบบสองขาแบบนี้ค่ะตัวหัวนวดแบบสองขาแบบนี้เนี่ยสามารถนวดตรงต้นคอแบบนี้ได้เลยนะเนี่ยเขาจะเข้ากล้ามเนื้อเราพอดีเลยนะคะหรือว่าตรงแขนตรงขานะคะเขาก็สามารถใช้นวดได้นะคะนวดนะคะตามกล้ามเนื้อได้เลยค่ะแบบนี้ตัวสุดท้ายค่ะอันนี้จะเป็นหัวนวดแบบหัวกระสุนนะคะหัวนวดตัวนี้นะจะเป็นการนวดกดเฉพาะจุดค่ะซึ่งสามารถใช้กดได้ทั้งตัวนะคะแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยมีปัญหารองช้ำนะคะตัวนี้สามารถนวดฝ่าเท้านะกดเข้าไปตรงจุดที่เราเนี่ยปวดรองช้ำได้เลยนะคะอันนี้ชอบมากค่ะเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็ต้องชาร์จแบตเขาให้เต็มก่อนนะเขาก็ให้สายชาร์จเรามาด้วยนะคะสายชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Type C แบบนี้ค่ะสำหรับตัวปืนนวดของ Philips รุ่นนี้นะคะเขาจะมีรับประกัน2ปีนะแล้วก็มีคู่มือมาให้นะคะจะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะคะจุดเด่นของ Philips Massage Gun ตัวนี้นะคะเขาเนี่ยสามารถนวดได้ถึง5ระดับค่ะแล้วเราไม่ต้องใช้แรงกดนะคะเราแค่จี้เขาไปเบาๆนะคะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำงานให้เราโดยอัตโนมัติเองค่ะโดยเขานะคะสามารถส่งแรงนวดนะคะไปถึงกล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้ถึง10มิลลิเมตรเลยค่ะสำหรับเสียงนะคะไม่ได้ดังมากนะวิธีการเปิดนะคะก็กดค้างไว้แบบนี้ค่ะแป๊บเดียวเอง เนี่ยเสียงเขาจะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยคือเสียงระดับ1นะคะ เรากดเลือกนะคะ ระดับเนี่ยก็ปุ่มด้านล่างค่ะ ระดับ2ก็จะเสียงดังประมาณนี้นะคะ ระดับ3ค่ะ 4 5 ระดับ5เนี่ยจะเป็นเสียงที่ดังที่สุดนะคะ แล้วก็จะเป็นความแรงมากสุดนะคะ การเปลี่ยนหัวนะคะ สามารถดึงได้ออกมาอย่างนี้เลยค่ะอึ๊บ นี่ แล้วเราก็เปลี่ยนหัวนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ กดลงไปตรงๆเลยค่ะ นี่เราก็จะเปลี่ยนหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดใช้งาน เวลาที่เราจะนวดกล้ามเนื้อนะคะ เราก็แค่วางท่าไปตรงกล้ามเนื้อที่เราจะให้เขานวดค่ะ เราไม่ต้องกดเขานะ เพราะว่าเขาจะส่งแรงเนี่ยมาตามระดับที่เราเลือกเลยนะคะเดี๋ยวมิ้งเลือกให้แรงขึ้น นี่ ทีนี้นะมิ้งอยากจะมาบอกข้อควรระวังไว้สักนิดนึงนะคะ ในการที่เราจะใช้เครื่องนวดนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้ไม่มีอันตรายอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ผิดวิธีเนี่ยอาจจะเกิดอาการเจ็บได้นะคะ อย่านวดนะคะ ให้โดนกระดูกนะคะ แล้วก็ข้อต่อต่างๆของร่างกายค่ะ ก็อย่าไปโดนข้อต่อต่างๆของร่างกายเรานะคะ แล้วก็อย่ากดแรงมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีระดับความแรงให้เราอยู่แล้วนะ เพียงแค่เราเนี่ยจ่อไปที่กล้ามเนื้อนะคะเขาอ่ะก็จะนวดให้เรานะคะ ถ้าเกิดเรากดแรงเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบนวดหลังนะแล้วก็รู้สึกว่าปืนนวดของเรานะคะ มันไม่ถึงหลังอย่างนี้ใช่ไหมรุ่นนี้เนี่ยเขาแก้ปัญหามาค่ะ เขามีสายเชื่อมต่อนะคะสำหรับให้เราเนี่ยนวดหลังได้สบายมากขึ้น แล้วก็เข้าถึงจุดมากขึ้นค่ะ วิธีการเปลี่ยนนะ หมุนค่ะ หมุนตรงนี้ออกมาก่อน ให้สัญลักษณ์เนี่ยจากตัวล็อกนะคะ หมุนออกมาค่ะ ออกแล้วนะคะ รุ่นนี้มิงจะบอกไว้ก่อนนะว่าเขาจะมีความแน่นมากนะคะ เวลาที่เราจะหมุนเขาออกเนี่ยก็ใช้แรงหน่อยนะ แล้วก็ค่อยๆขยับซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกมาทีนี้เราก็เชื่อมหัวต่อไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนให้สัญลักษณ์ตรงกันค่ะ เนี่ยเขาจะแน่นนะ จากนั้นก็ต่อหัวตัวนี้เข้าไปนะคะ เหมือนเดิมให้สัญลักษณ์ตรงกันนะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เลือกหัวนะคะ ที่เราต้องการที่จะนวดนะคะ แล้วก็นวดด้านหลังค่ะ ใครที่แบบว่าเมื่อยบ่าไหล่นะคะ ตัวนี้คลายเส้นได้ดีมาก เนี่ยอันนี้มิว่าใช้ได้จริงนะ มันสบายมากเลยอะ เรามิงไม่ได้ใช้แรงกดเลยนะคะ มิงจ่อเข้าไปเบาๆนะแล้วก็เลือกระดับการนวดได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะใช้ระบบ Super Dynamic ค่ะ ซึ่งเป็นโครงโลหะทั้งหมดนะ ตัวโครงสร้างนะคะหลังจากที่ต่อความยาวแล้วนะคะ เขาก็จะเหมือนเลข 7 ค่ะแบบนี้นะ จุดศูนย์ถ่วงของเขาเนี่ยก็จะอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะทำให้เวลาที่เรานวดเนี่ยไม่ว่าจะต่อสายหรือไม่ต่อสายนะคะ เขาก็จะส่งแรงนวดได้ดีค่ะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะในการกดนะคะสำหรับน้ำหนักนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 400 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หนักมากเลยนะคะ สามารถถือได้สบายๆโดยไม่เมื่อยมือค่ะ แล้วเขาเนี่ยให้แบตเรามานะคะ ความจุอยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมป์ค่ะ ในการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานถึง 30 วันเลยนะคะ เรามาลองใช้งานนะคะ หัวต่างๆเขากันดีกว่าค่ะ หัวนวดที่ให้มาทั้ง 4 แบบนะคะ ครอบคลุมทุกความต้องการนะคะ ไม่ว่าจะนวดแขนขาหลังนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อเฉพาะจุดเนี่ยก็ทำได้หมดค่ะ สิ่งที่ชอบมากๆนะ คือด้ามจับยาวถอดได้ค่ะทำให้นวดเองได้นะคะ แม้ในจุดที่เอื้อมลำบากค่ะ เช่นหลังหรือว่าไหล่นะสำหรับใครนะคะเป็นสายออกกำลังกายนะคะ แล้วพอออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกเมื่อยนะคะ ไม่ว่าจะคอบ่าไหล่กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ นักวิ่งนะ ไม่ว่าจะกล้ามเนื้อขาตรงไหนนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้จริงนะคะ ซึ่งมิ้งลองใช้แล้วนะมิ้งรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ใครนะคะที่รู้สึกว่าเป็นรองช้ำนะแล้วก็อยากจะลองใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยนวดเฉพาะจุดได้ดีมากแล้วรองช้ำดีมากตากล้องมิ้งนะเขาจะเป็นคนที่เจ็บรองช้ำแล้วก็คอบ่าไหล่เขาจะติดมากนะคะ ก็ลองให้เขาได้ใช้ด้วยนะเขาบอกว่าสามารถนวดรองช้ำได้นะสบายมากค่ะ แล้วก็เขาจะไหล่ติดนะ พอลองนวดตัวนี้เข้าไปอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าคืนนั้นเขานอนสบายขึ้นนะ ส่วนตัวของมิ้งเองเนี่ยมิ้งลองใช้แล้วมิ้งก็รู้สึกจริงๆนะว่าผ่อนคลายได้ดีนะคะ ไม่ต้องแบบว่าไปนวดนะบางทีเราขี้เกียจนะเวลาที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วเราก็อยากผ่อนคลายไม่อยากจะไปร้านนวดหรือไม่อยากพบเจอคนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องราคานะ ราคาของปืนนวดของ Philips ตัวนี้นะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆ แล้วแต่เราเก็บโค้ดได้ในแต่ละช่วงนะ ถ้าเกิดใครได้ราคาไหนเนี่ยก็เอามาคุยเอามาบอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะมิงว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องนวดมือหรือว่าปืนนวดอย่างนี้อยู่นะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลอยู่มิงว่า Philips เนี่ยทำออกมาได้ดีค่ะ จริงๆมิงมีผลิตภัณฑ์นวดของ Philips หลายตัวแล้วนะ แล้วก็ใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจค่ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ มิงจะลงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เอาไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้ง YouTube ให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะมิงก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดมิงมี gadget ดีๆ แล้วก็ลองใช้แล้วใช้ได้จริง ใช้ได้ดีนะคะ มิงก็จะเอามารีวิวให้ดูอีกนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ามิงฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ใช้ได้จริงนะ